สวัสดีครับพี่น้องวงไปสุขทุกคนครับนะตอนเช้าครับ ตอนเช้าครับตอนเช้านำว่าวลงจาก ท้องฟ้านะครับ อันนี้เป็นการตัดสินกันนะครับพี่น้องครับเป็นการตัดสินขึ้นกัน แต่ว่าวาวก็ลงค่อนข้างหลายแล้วนะครับพี่น้อง ก็เหลืออยู่ว่าง ปลายดวงครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ พาก่อยเบิ่งไกลๆครับอันนี้การตัดสินครับ ระวังรถระวังรถ ไปเบิ่งครับ สิมีคณะกรรมการตัดสินพร้อมนะครับเป็นจุดนะครับอยู่ประมาณ5จุด นี่คือเป็นจุดที่ เอาวาวลงนะครับ มันจะวงกลมไว้นะครับ วงกลมไว้ พี่บอสเอาว่าวลงดีกว่าไหม เอาว่าวลงก่อนเอาว่าวลงก่อน นี่ครับ จะยืนในเขตวงกลมนี่นะครับวาวทั้งฟ้า ต้องนำวาวลงให้ได้นะครับปุ่นใส่ละ แล้ววาวปุ่นกับทั้งฟ้านะครับ นี่เอาลงเลยพี่บอสเอาลงเลย นี่ครับ กรรมการกับจีนั่งนะครับเบื้อง ความสวยงามของวาวการเอาวาวลงของ เจ้าของวาวนะครับ เอาลงก่อนเอาลงก่อน นี่นะ ดูรถนะ เอาลงม้วนเชือกเลยม้วนเชือกม้วนเชือก อ้าววาวขาดครับ ไปแล้ว ขาดนะครับ ขาดบ่บันวาวขาดครับปุ่นไปแล้ว เชือกขาดครับ ตกใส่เนาะบันนี้ ไปแล้วแลนน้ำแล้วครับบันนี้ แลนน้ำแล้วครับแลนน้ำแล้ว แลนน้ำแล้ว แลนน้ำมาครับปุ่นไปแล้ว เอาขาดครับ ไปแล้วครับบุญครับว่าวขาดเอ้ยตกไก่เลย ว่าวขาดครับ ขนาดเสื้อปกแง่นี่ครับเอาไปเบิ่งอีกทีมหนึ่งครับนี่กำลังเอาว่าวลง เอาพี่วัดมา นี่กำลังเอาลงทีมหนึ่ง จึงฝ่านี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ น้ำวาวลงนะครับ นี่ เอาก่อเสือกก็ก่อไปนะครับ ก่อเสือก <laughs> นี่กรรมการกำลังเบิ้งนะครับ เอาวาวลงครับ สาวครับสาว จับดีๆดิ จับดีๆเชือก เข้ามาหมุนเข้ามา ลมเริ่มแห้งอยู่แล้วนะ ลมแห้ง เก็บไว้เก็บไว้ดี เก็บไว้ดี เก็บ ปุ่นกระเบาครับ อยู่เรื่องฝาครับ เก็บไว้ดีนะ นี่ครับต้องจับเอานะครับ ต้องอยู่ในแค่พื้นที่หมองยืนด้วยนะครับ <laughs> ห้ามยางน้ำเบานะครับ <laughs> ห้ามวางยางน้ำเบาครับ ต้องเอาคุ้มเบาลงมาให้ได้นะครับ สาวครับสาวสาวลงมาครับค่อยๆเอาลงนะครับ ต้องจับเข้าเบาให้ได้นะครับเนี่ย นี่ครับ เข้าเบาให้ได้ครับ นี่ครับ ของวาวต้องนิ่งนะครับ เดี๋ยวจะไหนจับเข้าวาวได้ครับ วาวก็ดี เล่นไปเล่นมาอยู่ <laughs> ลมเริ่มบ่นิ่งแล้ว ลมเริ่มบ่นิ่งครับ เออ เอา เอา เอาลงได้วะ <laughs> ลมแฮงนะครับ ลมแฮงแล้วมันก็บ่นิ่งนะครับ ว่าวสิบ่นิ่งทันทีนะครับ ลมแฮงครับ คือยังมานะครับ พยศ พยศ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เข้าท่า เยี่ยม ได้การครับ ได้การ นี่ครับ เรา โอ้ ยังใส่เกือกระดาษปูนนะครับ เกือกระดาษปูนติดนะครับ